อืม สวัสดีครับ เอ่อตอนนี้กำลังนั่งรอ รอชมพิธี ขบวนนางรำนะครับ วัน งานบวงสรวงพญาศรีสัตต นาคราช ที่จังหวัดนครพนม ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมแลนด์มาร์ค นะครับข้างๆพญาศรีสัตตนาคราชนะครับ รอชมไม่มีอะไร ก็เลยลอง ลองไลฟ์ให้กับท่านผู้ชมได้ ชมกัน นะครับอีกสักครู่นู่นแหละนะครับอีกสักครู่ใหญ่ๆก็คงจะ ไปร่วม ขบวนแห่นะครับพิธีเปิด งานบวงสรวง พญาศรีสัตตนาคราชนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งปีนี้นะครับจังหวัดนครพนม ได้จัดขึ้นในวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เจ็ดวันเจ็ดคืน โดยทางจังหวัดนครพนม นะครับท่านผู้ว่า วันชัยจันทร์พร นะครับร่วมกับ หน่วยงาน ส่วนราชการต่างๆพ่อค้าประชาชนนะครับได้ร่วมกันจัดขึ้นเป็นอีกหนึ่งปี นะครับอีกหนึ่งปีที่จัดขึ้น นครพนมมีหกเผ่า นะครับหกชนเผ่าสองเชื้อชาติ นะครับรวมกันอยู่นี่มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วนะครับ สิบสองอำเภอนะครับสิบสองอำเภอที่จะ ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีขบวนนางรำจากสิบสองอำเภอสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันมานะครับมารำบวงสรวง ซึ่งจัดขึ้นทุกปีนะครับตั้งแต่มีองค์พญาศรีสัตตนาคราชได้เกิดขึ้นที่นครพนมแห่งนี้นะครับปีที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มานะครับปีที่แล้วก็ได้มา ก็ จำได้ปีที่แล้วเนี่ยฝนตกนะครับฝนตก นั่งตากฝน แต่นางรำปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่ยอมหนีไปไหนนะครับฝนตกก็ไม่ยอมหนีไปไหน ก็ตากฝนผมก็ตากฝนดูก็จำได้ปีที่แล้วโอ้บรรยากาศสุดๆจริงๆ แต่ว่า มาปีนี้ครับวันนี้วันที่เจ็ดพอดีวันที่เจ็ดก็มีแดดนะครับข้างนอกมีแดด อ่าแดดแต่ไม่ร้อนนะครับเป็นแดดเย็น ก็ เชิญชวนพี่น้องนะครับทั่วประเทศ มาชม นะครับแล้วก็มาให้กำลังใจนางรำ จากสิบสองอำเภอนะครับ วันนี้เป็นคิวของอำเภออะไรไม่รู้นะ วันนี้อำเภออะไรมา อำเภอเมืองนครพนมก่อนนะครับแล้วก็จะสลับหมุนเวียนคิวแต่ละอำเภอเรื่อยๆนะครับ เราจะเริ่มไปเดินขบวนจากแถวๆหน้า ใกล้ๆกับธนาคารกรุงไทย สาขานครพนมแล้วครับจะเดินมาเรื่อยๆนะครับก็จะเดินมาที่ลานพญาศรีสัตตนาคราช นะครับทางผู้จัด ก็จะมี โต๊ะให้นั่งนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับจะนั่งดูรำ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะออกไปดูนะครับออกไปดูนางรำ คิวของอำเภอเมืองสวยมากครับ อย่างที่ผมบอกมีเก้าชนเผ่าแต่ละชนเผ่ามีการแต่งกายที่ แตกต่างกันไป นะครับที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้แต่ละวันก็จะมีสีสันในการแต่งตัว แต่ละชนเผ่าแปลกผิดตากันไปนะครับวันละเดี๋ยววันนี้สักพักหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งก็จะไปดูที่ จะออกไปดูข้างนอกนะครับออกไปดูข้างนอกอืมตอนนี้ก็นั่งอยู่ร้านกาแฟก่อนนะครับนั่งอยู่สัก ได้ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เอ่อก็คงอีกสักหน่อยจะออกไปผมก็จะออกไปเดินขบวนด้วยไปดูด้วยนะครับ จะเอาขบวนนางรำมาฝากในช่อง YouTube ชาญไทยเจริญครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามยังไม่เยอะครับสี่ร้อยกว่าคน ถ้าครบพันเมื่อไหร่ได้ฉลองนะครับขอบคุณครับทุกท่านมาเชิญชวนนะครับพี่น้องครับ เจ็ดวันเจ็ดคืน วันนี้เจ็ดกรกฎาคมนะครับจัดจนถึงสิบสามกรกฎาคมมาชมให้ได้ครับที่ลานพญาศรีสัตต นาคราช นครพนมนะครับเชิญชวนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อืม อ๋อ